วันนี้โอมากับอาป้าจะตรวจ DNA กันตรวจได้500 รายการ
500 รายการ
นี่อาป้า
โอ้ดนตรีก็ได้ top สุดเลยแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟ
ใช่ใช่ใช่จิโอชอบ ใช่
เจโฮเป็นคนชอบสร้างนู่นสร้างนี่ใช่ไหม
ชอบ ใช่ใช่ใช่ขนลุกเลย
แล้วก็อีกชอบอย่างหนึ่งคือชอบสร้างปัญหาด้วย
เออ <laughs> จีโฮมาจากไหน
มาจากออสเตรเลีย
สนุกนะอันนี้ดูอันนี้แต่ว่าอมมาชอบอันนี้ที่สุดอมมาป้ามาจากไหนอย่างเงี้ย
อืม ใช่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 
เพราะว่า สนุกดี วันนี้จีโฮมาทำอะไรคะ
จะมาตรวจ
ใช่ค่ะตรวจ DNA ว่าจีโฮเป็นคนไทยหรือคนเกาหลีจิโฮคิดว่าจีโฮเป็นคนไทยหรือคนเกาหลีคะ
คน
คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์จีโฮว่า
1000%
1000% แล้วคนเกาหลี
1000%
1000%
อย่างละครึ่งไงเต็มเต็ม2,000ใช่ไหมเต็ม2,000จะบอกเต็ม 2,000เต็ม 2,000
อย่างละครึ่ง เต็ม 2,000 ได้เดี๋ยวตรวจก่อนจะได้รู้ว่าจีโฮเต็ม2,000หรือว่า
มีเชื้ออาจจะมีเชื้อจีนด้วยเออเพราะว่า
ใช่
อาป้าก็มีเชื้อจีนโจก็ต้องมีจีนนิดนึงบ้างแหละ
เนาะ
อืม
เนาะ
น้องก็ด้วยเหรอ
นี่เธอก็ด้วย
สองก็ด้วยสิก็ยังจำเป็นลูกกับป้านี่
<laughs> 안 녕 하 세 요 สวัสดีค่ะวันนี้โอมากับอาป้าและเด็กๆจะตรวจ
안 녕 하 세 요 สวัสดีครับ
DNA กัน
อืม
คือจริงๆแล้วแต่ก่อนนะคะคุยกับอาป้าว่าอยากตรวจ
อืม
DNA มาก
คือเราอ่ะมีความเสี่ยงหรือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นโรคนี้นี้นี้เราก็จะได้มีการป้องกันไว้ก่อนเนาะอืม
เดี๋ยว ใช่ ใช่เพราะว่าพ่อกับแม่ของโอมาก็เป็นมะเร็ง
อืมอืม
ก็เลยโอมาก็อยากรู้ว่าโอมาจะเสี่ยงอะไรบ้าง
มีความเสี่ยงอะไรบ้าง
เสี่ยงความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะแล้วมี
อือฮึ
นี่นะคะโอมาเอาอันนี้มาของ Geneus นะคะแต่ว่าโอมาเอาเป็นพรีเมียมมานะคะตรวจได้500 รายการ
500 รายการก็
อืม
ไอเนี้ย การตรวจของ Geneus DNA อ่ะเอามา
อืม ค่ะ
ก็คือเราอ่ะตรวจแค่ครั้งเดียวเลยนะ แล้วก็ผลเนี่ยมันก็จะ ไปตลอดชีวิตเลย
เอ้าเหรอ
อ่าใช่คือเราทราบแค่ครั้งเดียว
อ๋อเพราะว่ามี DNA ของตัวเองเลยอ๋อแล้วอันหนึ่งที่ออกมาอยากทราบคือเด็กๆอะค่ะลูกครึ่งเกาหลีไทยใช่ไหมอยากรู้ว่าเขาได้เกาหลีกี่เปอร์เซ็นต์หรือไทยกี่เปอร์เซ็นต์ใช่
อืม อ๋อใช่ ไทยกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามีจีนของทางอาป้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็อยากรู้นะมันก็เออเนาะ
เออใช่ ใช่ อาจจะมีฝรั่งก็ได้
พอมาถึง ไม่แน่นะอาจจะเป็นเขมรหรือฝรั่งหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่รู้ว่าออม่าป้าจากไหน
เนาะ อืม ใช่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 
เนาะ อยากรู้อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าบางคนนะบางคนก็คอมเมนต์ว่าออม่าหน้าตาเหมือนคนไทยอาป้าเหมือนหน้า
อืมอืมอืม อ่าที่ตลกมากที่อาป้าได้ยินมาก็คือบอกว่าอะไรนะอาม่าพูดเกาหลีเก่งจัง
หน้าตา
หรือไม่ก็อาป้าพูดไทยชัดจัง
เก่งใช่ใช่อาจจะอาป้ามีเลือดของเกาหลีก็ได้จริงอาจจะออกมามีเลือดของไทยก็ได้
<laughs> ไอ้นี่ตลก อ่า ใช่ใช่ใช่อาจจะมีนะ
ใช่ ไปตรวจกับเด็กๆก่อนนะคะแล้วก็อม่ากับอาป้าไม่ได้กินน้ำไม่ได้แปรงฟันไม่ได้กินข้าวมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่า ครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็เราก็นั่งใกล้ๆกันใกล้ๆกันอยู่เพราะว่าเรายังไม่แปรงฟันนะครับ
ก่อนตรวจ เดี๋ยวเรียกเด็กๆมาตรวจกันนะคะ
อืมได้ครับ
นี่ ก็ครอบครัว4คนลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะตรวจมาเรียบร้อย
อืม
ก็เราก็ส่ง
ส่งไปรษณีย์
ไปรษณีย์ค่ะ
กดไลค์และกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เย้ได้ผลมันตรวจมาแล้วอ่ะป้า
อ่า
เมื่อเช้าอ่ะออกมาได้เตือนแอปพลิเคชันของ
อืม
Geneus นะคะเขาบอกว่าผลออกมาแล้ว
อืม อืมแต่ป้าว่าเร็วดีนะเพราะว่าเราตรวจประมาณทั้ง2 สัปดาห์มั้ง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เขาก็ส่งผลไปที่แลบในอเมริกาตอนนี้ก็ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เร็วมากเร็วมาก
เร็วมากเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม ไปดูกันเนาะ
ว่า DNA ของอม่าป้ากับจีโฮอินซองเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเข้าแอปพลิเคชัน
เป็นยังไง
Geneus DNA ก่อน
ไปเข้าครับพร้อมกันเลย
ป้าเข้าไปก่อน ข้อดีของแอปพลิเคชัน Geneus DNA นะคะเป็นมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยด้วยก็เลยอม่าก็เข้าใจ
อืม อืม ใช่
สำหรับต่างชาตินะคะเข้าใจแล้วก็อาป้าก็เข้าใจ
อืม เอาของใครก่อนดีเพราะเรามีทั้งสี่คน
อันไหนดี เยอะมาก
เยอะมากเลยอ่ะเขามีหลายหมวดหมู่มาก เดี๋ยวเอาป้าว่าเรามาดูไทยแลนด์นั่นก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้ talent ของจีโฮก่อนจีโฮ
อืมอืม ว้าว
talent เป็นภาษาไทยอะไรนะคะ
พรสวรรค์
อ๋อพลสวรรค์โอ
อืมพรส้วรรค์ของจิโฮโจเก่งอะไรบ้าง
นี่ค่ะไป
โอ้ดูจิโฮดิเก่งเยอะมากเลยหลายอย่างเลยว่าดูก่อน
จีโฮ
โอ้ดูดิของจิโฮนะครับอันนี้ของจิโฮก็คือเก่งด้านกีฬา top เลยเห็นไหมสูงสุดเลยอันนี้คือเต็ม max เลยแล้วก็เก่งด้านการอ่านการพูด
โอ้โห โอ้ใช่จริง
ความ จำด้วยความจำแสดงว่าหัวดีดนตรีก็ได้
ใช่ใช่จริงจริงด้วย
top สุดเลยแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟ
ใช่ใช่ใช่จีโฮชอบ ใช่
จิโฮเป็นคนชอบสร้างนู่นสร้างนี่ใช่ไหม
ชอบ ใช่ใช่ใช่ขนลุกเลย
แล้วก็อีกชอบอย่างหนึ่งคือชอบสร้างปัญหาด้วย
<laughs>
<laughs> วันนี้เอาคุณเล่น คุณเล่นของอินซองนะก็คือจะเก่งด้านการอ่านและการพูดเหมือนจิโฮเลย
ใช่
แล้วก็ของอินซองเนี่ยจะเก่งเรื่องอ๋อความเฉลียวฉลาด
อ๋อ
แล้วก็ทักษะการทำงานหลายอย่างพร้อมๆกัน multitasking เหมือนจิโฮเหมือนกัน
อ๋อ talent ของอม่าป้าเป็นยังไง
ของอาม่าเป็นยังไงบ้าง
อม่ากีฬาแล้วก็อ่านและเขียนแล้วก็ความจำแล้วก็ multitasking
อืม
ของอาป้าเป็นยังไง
ของอาป้าก็จะเป็นกีฬา
อืม
ดนตรี
อืม
แล้วก็ความเฉลียวฉลาด
อ๋อ
อาป้าว่าแม่นตรงความเฉลียวฉลาด
ถ้า อย่างนั้นก็จีโฮ ใช่เหรอ
<laughs> แล้วก็มีทักษะการทำงานหลายอย่างก็เหมือนกับโซล่าเลยเหมือนออม่าเลยอ่ะอืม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 
เออคล้ายๆคล้ายๆ น่าจะจีโฮแบบผสมกับอมมาป้า
ใช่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 เพราะว่าอาป้าคือจะได้เรื่องของดนตรี
เนาะ เออ อืม
เนาะ
ใช่อมมา
จิโฮก็ได้จาก
อมมาเก่งเรื่องภาษา
ใช่ใช่ใช่นี่ออม่าเก่งนี่ไงของออม่าจะเป็นการอ่านและการพูดเด็กสองคนได้จากออม่าเลย
อืมอืมอืม น่าจะใช่น่าจะใช่
นะความจำด้วยนะเนี่ยออม่าได้เต็มเลยนะเนี่ยว้าว
อืม ใช่หรือเปล่า
<laughs> อันนี้จริงใช่ไหม
<laughs> น่าจะใช่
เออ
เออใช่ใช่เอามาความจำเก่ง
เออความจำดี
เออ ดีดี
จำอะไรไม่เคยลืม <laughs> ใครทำอะไรไว้นี่ระวังออม่าจำดีมากระวังไว้
เฮ้ยต่อไป nutrition
นะของอินซองเป็นยังไงบ้างคะ
กาเฟอีน slow metabolizer อ๋อ
อ๋อก็คือความไวต่อคาเฟอีนเนี่ย
อ๋อ
ที่อาป้าดูเนี่ยเราสี่คนเหมือนกันเลยก็คือการกำจัดคาเฟอีนได้ช้า
อ๋อ อ๋อ
สี่คนเลยบ้านเราเหมือนกัน
โอ้ว่าอยู่ออกมาก็เหมือนกัน
ใช่
คือกินกาแฟแล้วนอนไม่หลับนอนยากเออแล้วก็ตื่นเต้น
อืมอืมอืม หัวใจสั่น
เออหัวใจสั่น
ใจสั่นอาป้าก็สังเกตเหมือนกันนะคือแก้วแรกอะโอเคแต่พอกินแก้วสองแก้วสามต่อวันน่ะบางทีเราก็ทำงานเราอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันมึนๆ
เออ ใช่ใช่เออแล้วก็รู้สึกแบบไม่ดีเออเออใช่ใช่ใช่เอ้ย
เป็น อืม อืมพะอืดพะอม ใช่เออมันก็ตรงอะตรง
ตรงนะ
แล้วก็มีของจิโฮก็จะมีไวต่อแลคโตสพวกนมวัวอีซองเป็นปะเออเหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
อืมเออเหมือนกันเหมือนกันเออโอมาเหมือนกัน order อ๋อมีโควิดด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เออเออเออ
ของโอมาเป็น normal risk แสดงว่าถ้าโอมาติดโควิดก็
อาการไม่หนัก
อืมไม่หนักตอนที่ออกมาติดโควิดก็ไม่หนักเท่าไหร่3 วันก็หายพวก
ใช่
skin beauty ด้วย
ตรงนี้ผู้หญิงน่าจะชอบ
อ๋อ พวกกระก็แบบ lower risk ป่ะ
อาป้าน่าจะมีกระ
โอ้ใช่เอ้ยใช่ใช่ใช่เยอะกว่า
ใช่นี่ไงอาป้าเนี่ย อาป้าเนี่ยต้องไปจี้กระเลยเพราะว่าโดนแดดแป๊บหนึ่งก็ไปเป็นแล้วเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ก็เลยอาป้าต้องทา
ครีมกันแดดหนาๆ
กันแดดตลอดตลอดเลย
อืมอืม
เออ allergy ด้วยอาป้า
ได้
อุ้ย โอมามี
มีอะไรอ่ะ
แมงสาบ
อ๋อไม่น่าอาม่าถึงกลัวกลัวมาก
ใช่เห็นแล้วขันเลยอ่ะ
อืมมันรู้สึกแบบคันๆอย่างนี้เหรออื
เออ ใช่อ๋อมี
ม
atopic ด้วย
อืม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 
จีโฮน่าจะมี
ของจิโฮนะ
เพราะว่าจีโฮขันตลอด
จิโฮเนี่ยเป็นคนที่แพ้ไรฝุ่นอ่า
แล้วก็ atopic ไหม
เอ่อ
เป็นหนึ่งนะ
ไม่เห็นมีนะอ๋อมีนี่
มีมี นี่แน่ถูกต้องเลยอ่ะ
เป็น อาป้าก็เป็นเหมือนกันใช่เป็นเหมือนกันอืมอืม
ใช่ไหม อ๋อ อ๋อนี่จาก DNA รู้ด้วยเอออยากรู้เพยาอะไรบ้างอ่ะป้า
เออไหนดูหน่อยสิแพ้ยาอะไรบ้าง
ของออม่าไม่ค่อยมี
อืมอืมอืม
อ๋อใช่ออม่าก็เกือบ normal use กับทุกอย่าง
ของอาป้าเนี่ยจะเป็นแพ้ ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มยาที่ชื่อว่า
อืม
เพนิซิลลิน
อืม
อ่าใช่เพนิซิลลิน
อ่ะอันนี้ก็น่าสนใจ genetic height ของจีโฮกับอีสอง
อืม อืม
ว่าสูงเท่าไหร่173
บวกลบเท่าไหร่อ่ะห้า
บวกลบ5.7เซน
ก็เอาป้าว่าไอเนี้ยก็คือเอาป้ามองว่าสมัยเนี้ยมันก็มีการออกกำลังกายแล้วก็มียาบำรุงยาอะไรอย่างเงี้ยป้าว่ามันก็ดีแล้วก็จะได้รู้ว่าเออเนี่ยให้ออกกำลังกายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะได้แบบตัวใหญ่สูง
อื มใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ ใช่ แล้วก็ดีแล้วว่าเราแบบ DNA สูงประมาณเท่าไหร่จะได้ให้เด็กๆออกกำลังกายว่ายน้ำหรือว่าบาสเกตบอล
อืมอืม ใช่ อืมอืมอืม
เออจะได้ สูงกว่านี้ได้
ใช่ใช่เพราะว่าอาป้าก็สูง178
อืม อืม
ป้าก็อยากให้ลูกๆสูงสูงกว่าเนาะสัก 180 ขึ้นอะไรเงี้ยกำลังดีอ่า
อืมอืม ใช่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 ต่อไป
ไปเอา cancer ไหม cancer อาป้าดูแล้วของป้าไม่มีอะไรปกติทุกอย่างไม่มีแนวโน้มอะไรเลย
ของผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันเพราะว่าของผู้หญิงจะมีโรคมะเร็งเต้านมใช่
ทำไมอ่ะ อืม ไม่โอบ้ามีแนวโน้มหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีเลย
อ๋อก็ดีแล้วดีแล้วอ่า
เออทุกอย่างโอเคเลย
อืม
lung cancer ก็ไม่มี
ปกติ
ปกติ
ก็ดีแล้วซานั่งก่อน
อีสองนะอัปปะอัน
อันนี้นะก็คืออินซองเนี่ยมีเชื้ออะไรบ้างนะเชื้อจีน50%
โอ้ย
อ่า เชื้อจีนหรือ Southeast Asia ก็คือเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้
Southeast
อ่า
Southeast Asia คืออันนี้นะ
อ่า
10%เอง
อ๋อไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็คือของอินซองเนี่ยเป็นจีน27%
โอ้
เออ
อ่า แล้วก็มีอะไรอะ
ว้า
Chinese Dye
เออ
ว้า
คืออะไรก็ไม่รู้
ของจีนแหละ
ของจีนน่ะ
ว้า
12 12%แล้วก็ Southeast Asia เนี่ย มีอยู่10%
บก
อ่า
อืม
มีความเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ 48%
เกาหลี 40 อืม
โอ้
อืม ใช่ใช่ใช่เอ้ย
อ๋อแต่ไทยแค่ 10%
เออทำไมเป็นไทยน้อยจัง เป็นเพราะว่าอาป้ามีเชื้อจีนมั้ง
ดูของอาป้าเลย
อ่า
เดี๋ยวนะของจีโฮก่อนจีโฮ
ช่วยไม่รู้เลย
จีโฮมาจากไหน จีโฮคน
มาจากออสเตรเลีย
<laughs> ทำงานไปออสเตรเลียเหรอลูก
โอ้โอ้จีโฮ คนเกาหลีเยอะกว่า
จีโฮเป็นคนเกาหลีเยอะกว่าอินซองนิดนึง
เออ
51%
เออ
แล้วก็มี เป็นจีน 25%
อ่ะ
เป็นจีน Chinese Dye อะไรเนี่ย 12%แล้วก็มีไทย
เออ เออ
10%หรือ Southeast Asia 10%
10%
ถ้ากับอินซองป่ะเมื่อกี้ก็ 10%
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเอ้ยดูของอาป้าทำไมของ
อืมอืมอืม
อาป้าเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า นี่
ของอาป้านะ มี อ๋อเป็นจีน 45%
เอ๊ะ
แล้วก็เป็น
อืม
Chinese
Chinese ดาวได้
ดาย
เปอร์เซ็นต์
28% แล้วก็มีไทย 25%
โอ้
อ่า
ไทย25%เอง
แสดงว่ามีจีนเยอะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอาม่าอากงก็เป็นจีนอะไรอย่างเงี้ยเออเออแล้วก็มีไทยนิดนึงน่าจะเป็นอย่างนั้นอืมอืมอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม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  ต่อไปเอาสัก
DNA character ไหมเอามา DNA character เนาะ
อืม
ที่เราดูเนี่ยบ้านเราอ่ะสี่คนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยคือเป็นนักรบใช่ไหมเป็น warrior
อืม อืม ใช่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 เหมือนกันเลยอันนี้ถูกต้องนะ
อ่า อืมอืม
แบบ seek for new challenges
อืม เป็นคนที่ชอบความท้าทาย
โอมาเออ เออเออเออแล้วโอมาก็ชอบแบบทำอะไรใหม่ๆแล้วก็กินอะไรแปลกๆโอมาชอบ
ใหม่ๆใช่ ชอบ อืม อ่า
<laughs> เออ
ใช่ใช่เนาะยกเว้นอาหารบูด
ใช่ใช่ เอออันนี้อันสุดท้ายอันนี้ดีกว่า DNA fact
Fun fact
คืออะไรอ่ะ DNA fun fact
อ่า
อืม romantic relationship status เขาบอกว่าถ้าออมม่ามี romantic relationship status
อืม
ก่อนอายุ35มีเปอร์เซ็นต์ที่ได้
71% ได้แต่งงานอย่างนี้เหรอ
แต่งงานอย่างนี้มั้งเออ
อ๋อ
อาป้ากี่เปอร์เซ็นต์
ของอาป้าได้29%
29%เองเหรอ
อ่าเด็กๆก็เหมือนกัน20กว่าเปอร์เซ็นต์หมดเลย
เออ สนุกนะอันนี้ดูอันนี้แต่ว่าออมม่าชอบอันนี้ที่สุดออมม่าป้ามาจากไหนอย่างเงี้ยออมม่า
อืม อืม
ชอบที่สุดเลยเออเพราะว่าเออสนุกดี
ใช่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  เออเดี๋ยวนี้ดีเนาะคือเราอะสามารถตรวจผ่านน้ำลายแล้วเราก็ส่งผลแลบไปที่อเมริกา
อืม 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 ใช่
เออแล้วก็ได้ผลออกมาหมดเลยอืม
ใช่
สำคัญคือเราอะสามารถรู้ถึงพรสวรรค์ได้ด้วยจากน้ำลายเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เออ
ดีมากเลยอ่ะ
เออคือดีสำหรับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยคือพ่อแม่จะได้รู้ว่าเขาอะเก่งอะไรถนัดอะไร
อืม อืมใช่
ก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาส่งลูกไปเรียนผิดเรียนถูกอะไรเงี้ยไปลอง
ก็ไปเรียนนู่นนั่น อืม ใช่
คือมันก็เสียเวลาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ใช่
เอาปาว่าอย่างเงี้ยมันดีกว่าตรงจุดดีอืมอืม
ใช่ ดีดีใช่ใช่ใช่แล้วก็เราก็รู้ว่าเราแพ้อะไรบ้างแล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างด้วยเออจะได้เราดูแลกันถูกต้องด้วยเออ
อืม ใช่เออแล้วก็การตรวจเนี่ยก็ง่ายนะ
อืมง่ายมากง่ายมาก
เออ ใช่เพราะว่าเราตรวจผ่านน้ำลายแล้วก็เข้าถึง500รายการเลยแล้วก็มีคุณหมอกับผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
แล้วอธิบายเป็นภาษาง่ายๆเข้าใจได้เออ
ง่ายด้วยอืม ใช่ ก็ใครสนใจตรวจเหมือนออมม่านะคะ ออมม่าแนะนำ Geneus DNA นะคะ ซึ่งอุปกรณ์เก็บตัวอย่างจากนำเข้าจากแคนาดา วิเคราะห์ผลโดยแลบมาตรฐานอเมริกาด้วยนะคะ
งั้นก็อาป้ากับโอม่าก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย กดไลค์และกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย